มาเพื่อนๆ มาตะลุยงานคิงก็อดซิลล่า 22 23 24 กันยาที่จะถึงนี้นะครับ เนี่ย กันยาที่จะถึงเนี่ย มาตะลุยงานเทศกาล ชิงก็อดล่า 22 23 24 นี้นะ ถ้าใครว่างๆ กันมาเลยครับ รับรองว่าบันเทิงแน่ๆ รับรองว่าบันเทิงแน่ๆ พี่น้อง สีสันสงขลาเรียงร้อยเรื่องราว อารยธรรมสิ่งของ ย้อนอดีตสู่ปัจจุบันวันนี้ สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ เมืองแห่งการเรียนรู้ เมืองแห่งการเรียนรู้ ควบคู่ เมืองกีฬาหาดสมิหลา วัฒนธรรม วัฒนธรรมเมืองเก่า อาหาร ศิลปิน 3 วัน 3 วง พี่น้องเอ้ย และพบกันกับขบวนคาร์นิวัลนะครับ พบกันกับขบวนคาร์นิวัล ชุดใหญ่เลยครับ ชุดใหญ่เลย <coughs> นิทัศน์เมืองเก่า นิทัศน์เมืองเก่า <coughs> สินค้า GI สงขลา อาหาร ผลิตภัณฑ์ของดีเมืองสงขลา โรงโนราชื่อดัง จุดถ่ายรูปอลังการ จุดถ่ายรูปอลังการ หล่อเวอร์พี่น้องเออ เทศกาลกินกอรา มาตะลุยกันละพี่น้อง 22 23 24 นี้ นักร้องสามวัน สามวง วงพัทลุง น้องพลอย หอยสุราษฎร์ หลวงไก่ ไปอยู่ที่ไหน ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวง เธอลืมพี่หลวงแล้วไหม แล้วก็เราเด็กบ้านบ้าน เราเด็กเลี้ยงวัว ข้ากลัวเธอไม่สนใจ เราเด็กบ้านบ้าน แล้วก็น้องพลอยนะ น้องพลอย หอยสุราษฎร์ มากันเยอะๆ ครับทุกคน Let's go ไป